ส่วนสำหรับในกรณีเรื่องเหรียญจีนเนี่ยนะครับก็จะมีเหรียญสามเหรียญหกเหรียญเก้า
อือฮึ
นะฮะแล้วก็บางกรณีก็จะใช้เหรียญสิบ จำนวนสามเหรียญเนี่ยแปลว่าการได้เกิด
อือฮึ
ครับ
ถ้าหกเหรียญ
หกเหรียญก็คือเป็นความมั่งคั่งหรืออะไรก็ตามที่ได้รับ การประทานมาจากสวรรค์
อืม แล้วเก้าเหรียญนะฮะ
เก้าเหรียญก็คือสูงสุดหมายถึงว่าแล้วถ้าเราจะบอกว่าหมายถึงความมั่งคั่งร่ำรวยก็บอกว่าเป็นความมั่งคั่งร่ำรวยที่สูงสุด
อืม
ครับแต่ก็ไม่ได้รับจากสวรรค์
อือฮึ
สิบเหรียญนี่เราใช้เป็นเฉพาะกรณีพิเศษครับ
ครับ
เนี่ยสิบเหรียญนี่มันหมายถึง จักรพรรดิทั้งสิบของจีน
อืมฮึ
นะที่มีอำนาจบารมีและความรุ่งโรจน์ที่สุดในยุคของเขา
อือฮึ
นะแต่ต้องเป็นเหรียญจริงนะครับ
อือฮึ
ในกรณีสิบเหรียญเนี่ยถ้าเป็นเหรียญจริงได้นี่ ถึงจะมีพลังใช้ในการเสริมอำนาจ เสริมความสำเร็จ ซึ่งตามปกติแล้วเนี่ยจะติดเอาไว้ที่เก้าอี้ หรือข้างโต๊ะทำงาน
อืม
อย่างเช่นทางด้านข้าง หาให้มองให้มองเห็นได้นะแขวนไว้หรือติดไว้ที่หลังเก้าอี้
อือฮึ
ครับด้านหลังเลย
ก็หมายถึงสนับสนุนให้มีพลังอำนาจอะไรทำนองนั้นอืม
ใช่ครับถูกหนุน
อืม
อ่าถูกหนุนหรือคอยได้รับการช่วยเหลือหรือดูแลจาก พลังของจักรพรรดิทั้งสิบที่เคยรุ่งโรจน์ที่สุดในจีน
อืม